พระพุทธศาสนาหลักอนิจจัง ความไม่เที่ยง และอนัตตา ความไม่มีตัวตน อนิจจัง หมายถึงความจริงที่ว่าทุกสิ่งในโลกนี้ล้วนเปลี่ยนแปลง ไม่คงที่ ไม่ยั่งยืน ไม่ว่าจะเป็นรูป เสียง กลิ่น รส สัมผัส หรือความรู้สึกของอารมณ์ ความรู้สึก อารมณ์ หรือแม้กระทั่งตัวตนของเราเอง ทุกอย่างนั้นล้วนตกอยู่ภายใต้กฎแห่งการเปลี่ยนแปลง การเกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วดับไป ส่วนอนัตตา สอนว่าสรรพสิ่งไม่มีแก่นแท้ ไม่มีตัวตนที่สามารถยึดมั่นถือมั่นได้อย่างถาวร ทั้งสองหลักธรรมนี้ชี้ให้เห็นว่าการยึดติดกับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นลาภยศสรรเสริญ สุข หรือแม้กระทั่งการพยายามหลีกหนีทุกข์ ล้วนเป็นสาเหตุของความทุกข์ เพราะสิ่งเหล่านั้นไม่เที่ยงแท้ และไม่มีตัวตนที่เราจะควบคุมหรือครอบครองได้ตลอดไป การเข้าใจและยอมรับในกฎของอนิจจังและอนัตตา มันจะช่วยทำให้จิตใจเราคลายจากความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่ไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่ตัวตนของเรา ทำให้เราสามารถเผชิญหน้ากับความเปลี่ยนแปลง และความไม่แน่นอนของชีวิตได้อย่างเป็นอิสระจากความทุกข์ที่เกิดจากการต่อต้านความเป็นจริง เรียนรู้ที่จะอยู่ เรียนรู้ที่จะตาย สวัสดี